เมื่อพูดถึงระบบน้ำในบ้านของคุณแล้ว เราคิดว่าคุณต้องเคยเจอปัญหาการรั่วซึมของท่อน้ำ ก๊อกน้ำอย่างแน่นอน ในการที่คุณจะติดตั้งหรือซ่อมแซมระบบน้ำในบ้านของคุณนั้น จะต้องมีเครื่องมือที่ถูกต้อง เพื่อให้คุณใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เราจะมาแนะนำ 7 เครื่องมือสำหรับการใช้งานในระบบน้ำของคุณ มีดังนี้ ไขควงด้ามสลับ ไขควงด้ามสลับถือว่าเป็นเครื่องมือทั่วไปเหมาะสมสำหรับการใช้งานที่หลากหลายลักษณะ แต่ในส่วนของงานระบบท่อน้ำมักนิยมใช้ในการแก้ไขเครื่องปั๊มน้ำ เช่นการไล่อากาศออกจากห้องปั๊ม หรืออาจเป็นการขันแหวนรัดสายยางให้แน่น นอกจากนี้ไขควงด้ามสลับยังมีประโยชน์ในงานซ่อมแซมอุปกรณ์ยึดท่อส่งน้ำกับผนังบ้านของคุณได้ คีมคอม้า ชื่อของมันก็บอกอยู่แล้วว่าน่าจะไม่ใช่รูปร่างหน้าตาเหมือนคีมทั่วไปที่เราเคยเห็นแน่นอน คีมคอม้าจะเป็นเครื่องมือสำหรับการหมุนหรือขึ้นวัสดุที่มีทรงกลม หรือทรงกระบอกที่เหมาะสำหรับใช้งานหมุนท่อหรืออุปกรณ์ที่เกี่ยวกับท่อต่างๆ เช่น ท่อเหล็ก ท่อส่งน้ำ PVC ข้อต่อและอุปกรณ์ต่างๆ ประแจเลื่อน เหมาะสำหรับการใช้งานหมุนหรือขันอุปกรณ์ที่มีแหวนล็อกสองด้าน เช่น ก๊อกอ่างล้างหน้า หรือหลากหลายงานที่คีมคอม้าไม่สามารถจับชิ้นงานได้ นอกจากนี้ ประแจเลื่อนยังช่วยแบ่งเบาภาระคีมคอม้าได้ดี ในกรณีที่พื้นที่ที่เกิดปัญหาแคบมาก หรือท่อและอุปกรณ์ท่อมีขนาดเล็ก ให้คุณใช้ประแจเลื่อนแทน จะช่วยให้เราทำงานได้สำเร็จและไม่ต้องอารมณ์เสียกับการพันข้อต่อนั่นเอง ค้อนยาง กรณีการซ่อมแซมแรงดันภายในท่อ จะดันท่อและข้อต่อออกจากกันไม่มากก็น้อย แต่ถ้าคุณใช้ค้อนยางตอกท่อหรือข้อต่อเข้าไปจนปลายท่อชนลิ้นกั้นภายใน ปัญหารั่วซึมจะไม่เกิดขึ้นเลย อีกทั้งยังช่วยให้พื้นกาวทำการผสานเนื้อ PVC มีมากขึ้นอีกด้วย กรรไกรตัดท่อ กรรไกรตัดท่อมีหลักการทำงานก็คือ ตัดท่อ PVC ให้ขาดออกจากกัน หลังจากที่คุณทำการวัดและคำนวณเรียบร้อยแล้ว กรรไกรตัดท่อมีประโยชน์สำหรับงานซ่อมแซมมากกว่า เพราะการใช้งานง่ายและไม่เป็นอันตรายต่อคุณ ถ้าใช้งานอย่างระมัดระวัง เทปพันเกลียว จะใช้งานในกรณีที่เราจะต้องใช้อุปกรณ์ท่อที่เป็นเกลียวขัน หน้าที่ของเทปพันเกลียวจะช่วยให้ฟันเกลียวของข้อต่อเกลียวนอกนั้นควบแน่นกับฟันเกลียวของข้อต่อเกลียวใน และกันน้ำไม่ให้เล็ดลอดออกมาได้ สุดท้ายกาวทาท่อ มีหน้าที่เชื่อมผสานเนื้อ PVC ให้ติดเป็นเนื้อเดียวกัน